กาแฟของเราเป็นกาแฟโรบัสต้า
ค่ะ
จุดเด่นคือรสชาติครับ เข้มข้นครับ หอมครับ อร่อย มีส่วนผสมของคอลลาเจนครับ อย่างแรกครับเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์
อืม
อย่างที่2ครับเป็นคอลลาเจน type 2 นอกจากนี้ครับยังมีแคลเซียม L-threonate เรามีสารสกัดงาดำวิตามิน B2 ครับไม่มีคอเลสเตอรอลครับไม่มีน้ำตาลครับเพราะเราใช้ซูคราโรสครับซึ่งเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนั่นเอง ใน1ซองมีปริมาณแคลอรี่ 45 กิโลแคลอรี่ ที่สำคัญไม่มีไขมันทรานส์เพราะใช้ครีมเทียมที่มาจากน้ำมันมะพร้าวโดยตรงครับครับว่านี่คือการรวมตัวของกาแฟโรบัสต้าคอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสแคลเซียมซึ่งก็เป็นสินค้าขายดี กาแฟผสมคอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสแคลเซียมเครื่องหมายการค้าลิสเน็ต1เซตมี 10 ถุงในราคาเพียง 598 บาทเท่านั้น เฉลี่ยเพียงซองละ 11 บาทเท่านั้น แถมฟรีนะครับวิตามินซี 2 กระปุก และท้าวเวสสุวรรณคละสีอีก 1 องค์ใครซื้อ 2 ชุด รับฟรีทันที กาต้มน้ำไร้สายเพิ่มอีก 1 เครื่อง สั่งซื้อสินค้าโทร 02-026-5888 หรือ add ไลน์ที่ LP88